ข้อมูลเหรียญหนึ่งบาทนิกเกิลวาระที่แปดการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่แปด เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ เจ็ด กรัม จำนวนการผลิตทั้งสิ้น สาม ล้านเหรียญ หนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยประเมินราคาสภาพเหรียญ ยู เอ็น ซี ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เวลาซื้อขายกันจริงๆช่วงนี้นะครับ ราคาไม่ถึงขนาดนั้น อย่างมากก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ด้วยจำนวนการผลิตที่เยอะ คือจำนวนการผลิตทั้งสิ้น สาม ล้านเหรียญ มาดูลักษณะของเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา หนึ่ง บาท ไม่ขัดเงา วงขอบนอกก็จะมีเฟืองจักรล้อมรอบอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ลักษณะของเหรียญ ส่วนลวดลายของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเครื่องบรมราชภูชิตาภรณ์ทรงสลงพระองค์ขุย และพระบรมรูป สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงประดับเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้า ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เบื้องล่างมี ข้อความบอกราคาว่า หนึ่ง บาทที่เป็นภาษาไทยและ หนึ่ง บาทที่เป็นภาษาอังกฤษตามลำดับนะครับ โดยมีลายแท่งปลายมนประดับอยู่โดยรอบของขอบเหรียญ มาดูที่ลวดลายด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่แปด โดยมีลักษณะเป็นรูปดอกไม้ลายไทย โดยตรงกลางรูปดอกไม้ดังกล่าวเป็นรูปวงกลม ภายในรูปวงกลมดังกล่าวมีห่วงวงกลมเกี่ยวกันเป็นลูกโซ่หกห่วง ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนเบื้องล่างมีข้อความว่าบางกอก หนึ่งเก้าเจ็ดห้า โดยมีลายดอกประจำยามข้างละสองดอก คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับข้อความเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับ วันที่ครบวาระของเหรียญนี้คือวันที่เก้าถึงสิบหกธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ก็สมัยนั้น ยังเรียกว่าการแข่งขันกีฬาแหลมทองนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็จะเรียกว่าการแข่งขันกีฬาซีเกม วันที่ประกาศใช้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด อย่างที่บอกนะครับ จำนวนการผลิตทั้งสิ้น สาม ล้านเหรียญ ส่วนเหรียญชนิดอื่นในวาระเดียวกันนี้นะครับ เหรียญชนิดนี้จะมีเฉพาะเหรียญหนึ่งบาทอย่างเดียว ส่วนเหรียญอื่นๆไม่มีนะครับ ทั้งที่เป็นเหรียญธรรมดาชนิดราคา ห้าบาท สิบ บาทก็ไม่มี แล้วก็ที่เป็นเหรียญขัดเงาก็ไม่มี เหรียญรุ่นนี้จะมีเฉพาะเหรียญหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ ราคาซื้อขายก็ถือว่ายังไม่แพงถึงราคาจะประเมินจาก ราคาแพงก็ตามด้วยสภาพที่ว่าเป็นมันเป็นปีลึกๆ การประเมินราคาก็ไว้สูง แต่ถ้าราคาซื้อขายกันปัจจุบันนะครับ ไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อเหรียญ อันนี้นะครับด้วยจำนวนการผลิตเยอะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเหรียญหนึ่งบาท นิกเกิลวาระที่แปด การแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่แปด ก็ขอจบการให้ข้อมูลแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ